เก๋ง Eco Car ผ่อนถูกสุดในร้าน ประหยัดน้ำมันแถมยังได้รับใบการันตีคุณภาพ 5 ดาว เปรี้ยวแนะนำเป็นเซียสคันนี้เลยค่ะ กับ Suzuki Ciaz เครื่อง 1.25 GL รถปี 2016 ค่ะ สำหรับภายนอกคันนี้นะคะ เป็นไฟโปรเจคเตอร์ไซกลิปมาพร้อมกระจังหน้าสีโครเมียม และโลโก้ Suzuki อีกด้วยค่ะสำหรับด้านหลังของเซียสคันนี้นะคะ ติดสเกิร์ตมาให้แล้วเรียบร้อยค่ะ มาพร้อมเซ็นเซอร์ถึง 2 จุด และได้ไฟท้าย LED ไปใส่กลิบค่ะ และยังมาพร้อมสปอยเลอร์ พร้อมไฟเบรกดวงที่ 3 มาเดี๋ยวเรามาดูในส่วนห้องเก็บของคันนี้กันเลยค่ะสำหรับภายในห้องเก็บของนะคะ สามารถเก็บของได้เยอะและดูกว้างมากๆ เวลาเก็บอาหารเนี่ยกลิ่นจะไม่เข้าไปรบกวนภายในห้องผู้โดยสารแน่นอนค่ะสำหรับภายในคันนี้นะคะ เครื่องเสียงจัดเต็มค่ะ มาพร้อม AM FM AUX USB ครบ มาพร้อมพวงมาลัย power เป็นระบบไฟฟ้ารอบคัน และคันนี้ยังได้รับใบการันตีคุณภาพ 5 ดาวจากบริษัทชั้นนำอย่างบริษัท Good Inspection อีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างภายนอกภายใน รวมถึงเครื่องยนต์ก็ได้ 5 ดาวค่ะ การันตีได้เลยค่ะว่ารถทางร้านเราไม่มีชนหนักจมน้ำไฟไหม้น้ำท่วมมาอย่างแน่นอนสำหรับห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ และก็ด้านหน้าเป็นเบาะผ้านั่งได้สบายและกว้างมากๆเลยค่ะ Suzuki Ciaz คันนี้นะคะ มาในราคา 245,000 บาท ผ่อน 4,900 กว่าบาท และก่อนปล่อยรถให้ลูกค้าทางร้านเรายังเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง เปลี่ยนไส้กรอง เช็คช่วงล่างถ่วงล้อ พร้อมเปลี่ยนแบตเตอรี่ลูกใหม่ และนำรถเข้าศูนย์บริการแท้ให้ลูกค้าอีกด้วยค่ะ รถคุณภาพดีราคาดีการันตีคุณภาพ 5 ดาวต้องมาที่นานามอเตอร์เท่านั้นนะคะ